ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อือหือเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เบบงเบบี
ใช่นะ
แค่บอก
หนึ่ง เท่า
หนึ่งเท่ากันครับ
อย่าลืม อาจารย์มือแรงไฮไลท์นะเด้อ
โอเค
คอยภูมิใจแห้งไฮไลท์กับไอ้นิวน่ะ
เจ้าเอ็มเปิดดีครับ ยกสวยให้เจ้าบอลครับ เอ้เตะไปไหนครับลูกนี้
น้องเฟย่าได้แต้ม
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรลูก
เบิ่งอะไรที่ได้ไปเลาะตลาดน้ำกัน
เห็นปะ ก็ต้องกดดันเนื้อเฮาก็อยากไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เล่นไปเรื่อย ไอ้หนู สังกัดเบบีอย่างเงี้ย
การไปหาแล้วกินก้อนหมู
ที่ได้ไปเลาะตลาดแล้วก็เบิ่ง
สอง
เออ
หนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ โอ้โหจิมมี่เสิร์ฟมาดีครับ ยกสวยครับเจ้าบอล
ไว้
โอ้โหใส่เต็มข้อครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ อู่ช่างนนท์สิบล้อซิ่งนะสวัสดีเจ้าท็อปนะครับ เอ่อเจ้าเจ้าต้อมนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่จากลนะครับ สวัสดีคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะครับ
พร้อมครับ สองเท่า
สองเท่าครับ ยกสวยครับเจ้าฟุกตีหัวครับเรียบร้อยครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
ผมถือแม่กรรมการ ผมยิกถือไหม
สามสอง
สามต่อสองครับมาดูเกมเสิร์ฟของพี่จิมมี่ครับ
งามเขาที่เสร็จ
นี่
อือหือเสิร์ฟดีครับเอาเจ้าเอ็มเปิดหลังเท้าครับ ยกสวยๆให้กับเจ้าบอลโอ้โหบอลทีเควายครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
<laughs> แอบคู่นี้เข้ากันเนาะ
ใช่ครับไม่รู้ฉายาได้มาจากไหนครับตั้งรัวๆครับ
work work เขา work เขา
สาม
work baby work
เท่า
อ้าว
เด็กเด็ก
สังกัดเบบีก็อย่างเงี้ย มาครับ
เด็กน้อยเด็กน้อย
โอ้โหยกสวยครับเจ้าฟุกร้อยเอ็ดครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
โอ้ลูกเตะหน้าเกี่ยวมากครับ แอดมินเกี่ยวที่ได้สามสี่ลูกนะครับต่อเซตนะครับไอ้เจ้าฟุกนี่
สี่ สาม
สี่ต่อสามครับอ้าวทุ่มทุ่มตะกร้อแล้ว มันไม่ได้นี่ถ้าถ้าทุ่มตะกร้อไม่ได้ถ้าขานแต้มแล้วอ่ะ อือหือจ่าเอ็มเปิดดีครับ ยกสวยครับ โอ้โห
ช่างนนท์ได้แต้ม
ปักเข้าไปเคี้ยวเอาลูกนี้ เบิร์ตตีนระเบิดไปไหมครับบอกว่าเบิร์ตตีนระเบิดไม่มาครับเมียไม่มาครับถ้ามากับแอดมินนะครับ ถ้ามากับแอดเจมนี่มาไม่ได้นะครับเพราะว่า
สี่ เท่า
เมียห้ามนะครับวิดีโอคอลตลอดครับ ถ้ามาด้วยกันครับ มีแผลครับคนคนมีแผลก็อย่างเงี้ยครับ เออลุกออกเยอะครับโอ้โห
ออก ช่างนนท์ได้แต้ม
ไปเรื่อยๆหนู ล็อกไปเรื่อย นะครับ
เวลาไป
อู่ช่างนนท์นะครับฝากไปถึงเสียตีนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ
ขามธงมะไกลไป
ห้า สี่
ห้าต่อสี่ครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเอ็มครับ
เลย
โอ้โหเสิร์ฟแทงได้ดีครับโอ้โห
เออ
ช่างนนท์ได้แต้ม
มาครับ ลูกนี้ครับไม่ธรรมดาครับ นี่แหละครับเอ็ม
เอ็มไส้ปทุมรัฐละเอียดไป
หก สี่
การจับคู่กับเจ้าบอลน้อยนะครับ tky นะครับ ก็เป็นสังกัดเบบีนะครับ โอ้โหเจ้าฟุกแก้ไขได้ดีครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากด้วยนะครับนะ
ห้า หก
ห้าต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟนะครับพี่จิมมี่ครับ อืมเข้าช่องกลางมาเจ้าเอ็มเปิดดีครับยกสวยครับ โอ้โหไม่พลาดครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
จังหวะนี้ใครจะเกี่ยวก็เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวแน่นอนครับ เดินเข้าไปมั่วซั่วนะครับระวังเบ้าตาแตกนะครับ
เจ็ด
ไม่กลัวครับเขาไม่ใช่พี่นิว
ห้า
<laughs> โอ้
ออกน้องเฟย่าได้แต้ม
ออกเยอะครับไม่เป็นไรนะครับ เจ้าเอ็มครับ การเล่นน้องการเล่น
คันดาวสู้ไม่ได้ยังแอดมินคันดาวมันได้ยัง
ใส่เงิน
ได้ดาวจะเก็บได้ฮอตเท่าไหร่วะ
หก เจ็ด
โอ้หลายเด้อ
ไหลไหล
อืมเจ้าบอลเปิดดีครับ
มันแหลกเงินได้บาท
โอ้โหเจ้าเอ็มยกสวยครับ
เขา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 ซื้อมาให้เขาเดียว
เจ้าบอลโอ้โหละเอียดหน่อยครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เอาไม่เจอเลย
เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
อย่าตื่นเล่าอย่าตื่นเล่า
ไม่ต้องพูดนะครับไม่พูดไม่ได้นะสำหรับเบิร์ตตีระเบิดนะครับ
เจ็ด เท่า
เจ็ดเท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าฟุกร้อยเอ็ดครับโอ้โหตัดสายมาครับเจ้าบอลเปิดดีครับ
เร็ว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 
เจ้าเอ็มยกสั้นครับ โอ้โห นะครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
นี่ครับ
ซาซาเนี่ยบอล
ทักษะนะครับฝีมือนะครับงัดออกมาใช้นะครับสำหรับเจ้าบอลนะครับ
เร็ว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 เออ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากด้วยนะครับ
ซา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 บอล
อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะตะกร้อ
ซาซาเด้อบอลเด้อ
แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
แทงซ้ายแทงขวาที่เต็ม เออ
โอ้โหเจ้าฟุกเปิดดีครับพี่จิมมี่ยกไกลครับฟุกร้อยเอ็ดโอ้โหหัวเต็มข้อเลยนะครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เตรียมเนี่ยมุ่ง
ไม่ยอมนะครับเจ้าฟุกนะครับ ใส่เต็มข้อเหมือนกันครับ
แปดเท่า
แปดเท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าฟุกร้อยเอ็ดครับ
อย่าเหม่อนะตะกร้ออย่าเหม่อนะรับนะ เอาเร็วๆ
มาหนึ่งครับ
เออช้าๆยกนิ่มๆกิน
ยกสวยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
นั่นเราเปิดง่ายๆยกง่ายๆกินนิ่ม
ซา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 ไม่ต้องเฝ้า
เก้าแปด
ๆก็แปลละ
เก้าต่อแปดครับ มาดูเกมเสิร์ฟ
แทงไปเออ
เจ้าเอ็มโอ้โหใครรับครับโอ
ดี
้
ช่างนนท์ได้แต้ม
ไม่มีครับ
ดีดีดี
อย่างนี้เป็นแต้มของอู่ช่างนนท์นะครับสิบล้อซิ่งนะครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่ส่งเข้าประกวดในรายการนี้นะครับ
สิบ แปด
สิบต่อแปดครับมาดูเกมเสิร์ฟ เจ้าเอ็มอีกครั้งหนึ่งโอ้โหน้ำหนักน้อยไปนิดนึงครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม เก้า สิบ
เก้าต่อสิบครับ มาครับง่ายดีโอ้โหยกสวยครับแหม
เออ
นักยาได้แต้ม
ลูกอย่างนี้ครับ พลาดได้ไงครับ
สาสาว่าเป็นยัง
ไม่เป็นไรนะครับ
นิ่งๆไว้บอล เดี๋ยวง่ายดิแต่ก็เขายกง่ายอ่ะ
นี่แหละครับสังกัดเบบีครับ
เออเตี๋ยว
ฝากด้วยครับ
สิบ
เตี๋ยวง่ายๆ
เท่า
เข้าไหมครับสังกัดนี้ สังกัดเบบี
เบบีเด็ก
อยู่อิสระอะไร
<laughs>
ๆเออช้าเตะเอานิ่มๆมาเนาะ
ยกสวยโอ้โหเรียบร้อยครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
แม่นะครับ
อ่ะเตะง่าย
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฝากด้วยนะครับ
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
เออเตะยากเองนึงอ่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับจากร้อยเอ็ดด้วยนะครับนะครับอย่างเจ้าบอลกับเจ้าเอ็มนะครับ บอลน้อย ที เค วาย นะครับเข้าไปดูที่หน้าเฟซได้นะครับหน้าเพจได้นะครับ แล้วก็เจ้าฟุกนะครับและพี่จิมมี่นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
ดูแข็งโป๊กอะไรกิมมี่อ่ะ
ประจำที่ครับ
คือสังกัดนักเตะเบบีนี่ก็ต้องเอากลับมาปั้นนะครับเจ้าบอลน้อยนี่ก็อยู่ท่าขอนยางเนาะท่าขอนยาง
พร้อม สิบเอ็ด สิบ
สิบเอ็ดต่อสิบครับ อือโอ้โหเซอร์บีแต่ยังได้ครับลูกนี้ล้นหรือเปล่าแม่เอาโดนเกี่ยวครับต้องเป็นแต้มแล้วแหละ เรียบร้อยครับโอ้โห
ช่างนนท์ได้แต้ม
ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าเอ็มเนาะการเล่น เจ้าเอ็มนี่สิบเจ็ดปีเนาะมห้านะครับน้องอยู่มห้านะครับ
ยกสิบเจ็ด
สิบสอง
สิบเจ็ดปีนะครับ
สิบ
รถเตะสิบแปด
สิบสองต่อสิบครับก็ถือว่านำอยู่สองแต้มครับโอ้โหแทงมาหาพี่จิมมี่ครับ ยกสวยครับเจ้าฟุกโอ้โหฟุกร้อยเอ็ดครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
นี่เลยครับ
ผมบอกแล้วอัดกับ เอฟ สิบหก
คือแถวภาษาบ้านๆนะครับควายดอนยังมีหอดำนะครับอืมมันบ่ธรรมดานะ
หมดใช่ไหม
สิบสาม
ครับ
สิบ
ในเรื่องพวกนี้นะเอาในเอานอนบ่ได้นะครับมาชมกันต่อครับในเกมเสิร์ฟของเจ้าเอ็มครับโอ้โหทัดหัวเน็ตมาพี่จิมมี่เปิดดีครับยกสวยครับ โอ้โหหัวเต็มคอนะครับลูกเตะน่าเกี่ยวมากเลยเจ้าฟุกละเอียดนะครับ
นักกีฬาได้แต้ม
นะครับเส้นหนึ่งจะเกี่ยวได้ประมาณสี่ลูกนะครับ
โอ้ยอย่าเพียวที่ล่ะ
<laughs>
เตียกับ เอฟ สิบหกก็เตียกับเตียนี่
สิบเอ็ด สิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับมาดูเกมเสิร์ฟพี่จิมมี่ครับโอ้โหเจ้าบอลเปิดดีครับจูเจ้าเอ็มครับยกสวยครับ โอ้เจ้าบอลหยอดนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม สิบสี่ สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเอ็มครับโอ้โหเสิร์ฟมาดีเนาะ
ดีจกดี
พี่จิมมี่ยกสวยครับ โอ้โหเจ้าฟุกหวดไซเน็ตครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
เอาแล้วนะครับแม่นะครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าเอ็มทำงานนะครับมีผลนะครับ เจ้าฟุกนี่ก็เริ่มจะลอยนะครับคือออกเต็มในช่วงที่ว่าเตะกับเจ้า เอฟ สิบหก นะครับ
ผมคิดว่าน่าจะเจอเด็กอย่างเงี้ยน่าจะ
พร้อมครับ สิบห้า
โอกาสที่เข้านะโอกาส
สิบเอ็ด
มา
ที่เข้าสูงแต่ว่า
โอ้โหหนึ่ง ยกสวยอย่างนี้โอ้โหโดนเกี่ยวครับ
มาแล้วครับระเบิด
เป็นแต้มหรือเปล่าเจ้าบอลตีหัวโอ้โหเรียบร้อยครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
บอลน้อยนะครับ ที เค วาย นะครับ
ที่พัก
ช่างนนท์ขอเวลานอก
พาไปงานแรกนะครับอาจารย์เอ่ออะไรนะไอโรงเรียนกีฬานครพนมอ่ะอาจารย์เอ่อผมจำไม่ได้แกติดต่อมา
เชียร์อะไรแต่ฟุก
พาไปออกงานแรกเนาะ
ก็
ตัวเตะที่พาไปออกงานบ่อยนะครับ
บ่ละเอียดเลย
ก็ มีผู้ติดต่อเข้ามาเยอะนะตัวทำนะครับพาน้องไปหาประสบการณ์ไปดันนะครับ เพื่อที่จะหาสังกัดให้น้องนะครับเพื่อที่รับช่วงต่อไปดูแลนะครับแต่เจ้าบอลน้อยนี่ก็อยู่ท่าขอนยางแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะมานครพนมเนาะทำงานทำเรื่องมาแล้วแต่สุดท้ายก็ได้ไปที่ท่าขอนยางตอนนี้ก็ได้เรียนอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าไม่ได้ซ้อมอยู่ที่นั่นแล้วนะครับเนื่องจากมีปัญหาอะไรนิดหน่อยเนาะต้องขออภัยเด้อ
หมดเวลาครับ บอล
นะครับ
สิบหกสิบเอ็ด
ก็ขอบคุณที่ ช่วยดูแลแลน้องนะครับ
น้องปิยาได้แต้ม
ยังอยู่แลน้องมาตลอดเนาะ นี่ก็
สิบสอง
สังกัดท่าขอนยางก็มี
สิบหก
เจ้าเต้ยนะครับเจ้าเอกนะครับชาญชัยนะครับอยู่นี่หมดนะครับโอ้โหเสิร์ฟหยอดครับเจ้า เอ็ม หนึ่งครับ สิบสองเจ้าบอลโอ้โหหัวเต็มข้อเลยนะครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
นี่นะครับไม่ธรรมดาครับตัวทำตัวนี้ครับ เด็กน้อยคนนี้ครับ
เย็ดเค
หนึ่งร้อยหนึ่งแชร์นะครับฝากด้วยนะครับ
ยกตะกร้อไม่หมุนเลย
สิบเจ็ด สิบสอง
สิบเจ็ดต่อสิบสองครับ อือ มาครับเล่นเองบ้างครับพี่จิมมี่โอ้โห ใช้เหลี่ยมนี้ครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
แต่ไม่ข้ามครับน่าเสียดายนะครับ
ไปเลยไปแล้วไปแล้ว
สิบแปด
โอ้สงสัยเมื่อย
สิบสอง
สิบแปดต่อสิบสอง โอ้ก็ถือว่านำห่างอยู่นะครับเอาหนึ่งสองครับยกไปอย่างนี้ครับเจ้าฟุกร้อยเอ็ดครับเอาโดนเกี่ยวครับ ต้องแก้ไขครับโอ้โหแก้ไขได้ดีครับโอ้โอ้
ช่างนนท์ได้แต้ม
แตกแตกแตก แบนรถก่อนรถถ่ายเลยอุตส่าห์ไล่ประหยัดด้วยนี่
โอ้ โอ้เบบี
เฮ้ยธรรมดาสินักนี่สังกัดเบบีเออ
สิบเก้า
ไปแล้วได้บ่เนี่ยยาวไปได้บ่เนี่ย
สิบสอง
ฮะ
ไหลยาวได้บ่เนี่ย
เข้าไหม น่าจะเข้าเนาะ
น่า น่าจะเข้า
เนาะ โอ้โหเจ้าฟุกนะครับ
ช่างนนท์ได้แต้ม
เออนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกแต้มเดียวเกม
บ่ได้ไปซื้อสิ บ่ได้ไปซื้อแล้วกินง่ายดอกเฮา
ยี่สิบ สิบสอง
ขอบคุณช่างนนท์สิบล้อซิ่งนะครับอู่ช่างนนท์สิบล้อซิ่งนะครับ เมื่อปีที่แล้วทำสถิตินะครับสิบล้อซิ่งนะครับที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์โอ้โหพี่จิมมี่เตะเอง
เอ้ย
น้องเฟย่าได้
ขอเตะ
ไม่
แต้ม
เองได้ก่อนเด้อ
ธรรมดาครับ หนึ่งในไฮไลท์ครับลูกนี้ครับทีเด็ดครับของพี่จิมมี่นะครับ
ขอเตะเองเลยเป็นไงเนี่ย
อ่ะ ฝากร้านได้นะครับพี่ คือไอ้ไอ้ถ้า
สิบสาม
ถ้าผมทำในเพจเอ่อ
ยี่สิบ
นักตะกร้อเบบีมันจะใช้เวลานานอ้าวปิดจ็อบเลย อืม มาครับพี่จิมมี่เตะลูกนี้เรียบร้อยเอาโดนเกี่ยวครับโอ้ยไม่ขึ้นครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เอานี่จบเลยจบอย่าเล่นไอ้หนู เบบีนะเบบีนะสังกัดเบบีนั่นน่ะ มันมืดแล้วนะรีบจบเร็ว
สิบสี่ยี่สิบ
สิบสี่ต่อยี่สิบครับจบเลย โอ้โหจบไหม โอ้จบแล้วนะครับแม
ช่างนนท์ได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสี่เกมนักกีฬาเส้นหลัง
่นะครับก็ถือว่า ขอบคุณนะครับพี่จิมมี่และเจ้าฟุกนะครับ
ผลการแข่งขันช่างนนท์เอชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่นักกีฬาสัมผัส
ที่ออมมือให้กับน้องๆนะครับอย่างสังกัดเบบีนะครับ